สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดา ทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีนะคะ ในการทำคลิปดวงความรักค่ะ เป็น Love Story นะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้เป็นคิวของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินก็คือชาวลัคนาราศีมังกร พฤษภ แล้วก็กันนะคะ เดี๋ยววันที่ในการแบ่งราศีอาจารย์จะลงไว้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะคลิกไปใต้ชื่อคลิปนะคะ มีรายละเอียดในการดูดวงส่วนตัวนะคะ ทั้งเลขเจ็ดตัวในแบบโหราศาสตร์ไทย แล้วก็ดูไพ่อย่างเดียวด้วยก็ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานความรักตรงนี้กันดีกว่านะคะ พลังงานความรักของคุณนะคะ Divine Protection อื้อหือ เหมือนกับความรักของคุณนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ คุณอยากจะได้คนที่คอยปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ มาอยู่ดูแลกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ Divine Protection นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นผู้ที่ช่วยนะคะ คัดคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ คนที่เข้ามาดูแล คนที่เข้ามาเป็นคู่แท้ของคุณนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนท่านจะพยายามปกป้องคุณนะคะ จากคนที่ไม่ดีอ่ะ กันคนที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณนะ Divine Protection นะคะ หรือใครที่เคยขอคู่แท้นะคะ ผู้ที่ดีนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้นะ ตรงนี้นะคะ อาจารย์ว่าอาจจะได้สมหวังนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ก็ได้ Shadow Treasure นะคะ อาจจะเป็นลักษณะของความรักของคุณน่ะนะคะ บางคนน่ะ มันอาจจะปิดบังซ่อนเร้นกันอยู่นะคะ อาจจะมีคนดีๆที่เขา เอ่อ แอบรัก แอบชอบคุณอยู่ก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ แต่เขาไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกนะคะ อืม เหมือนกับบางคนอาจจะทำเป็นหมางเมิน ทำเป็นไม่สนใจนะคะ แต่จริงๆแอบช่วยเหลือนะคะ แอบห่วงใยคุณมากๆก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบสิคะ พลังงานความรักของชาวธาตุดิน เอ๊ะ หรือเป็นพลังงานของคนโสด <laughs> ขอดูเรื่องราวก่อนนะคะ Practical Intuition นะคะ เหมือนชาวธาตุดินเองนะ ตรงนี้นะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่มีลางสังหรณ์นะคะ แต่ว่ามีเซนส์มีอะไร แต่ว่ายังไม่ได้ ยังไม่ได้ฝึกปฏิบัติอะนะคะ หรือในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกรับรู้ได้นะคะ ถึงพลังของเซนส์ของคุณนะคะ ในการคาดเดาสิ่งต่างๆอยู่ก็ได้นะ นั้นตรงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเวลาที่มันมีเรื่องราวอะไรที่ไม่ค่อยจะดีจะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย คุณอาจจะมีเซนส์นะ อาจจะมีลางสังหรณ์ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่คอยเตือนคุณอยู่ก็ได้นะคะ ตอนนี้คุณอาจจะแบบสังเกตเซนส์ของตัวเองอยู่นะ practical intuition ตรงนี้นะคะ อืม หรือถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ดีนะคะ น่าไว้ใจอะนะ เขาก็น่าเป็นคนที่ดีสำหรับคุณจริงๆ ส่วนใครที่คุณรู้สึกแต่แรกว่า เฮ้ย ไม่น่าไว้ใจ น่าสงสัยนะ อาจจะเข้ามาไม่ดีอ่ะ อาจจะเจอเรื่องไม่ดีกับคนคนนี้อย่างที่เซนส์ของคุณได้ ได้รู้สึกนะคะ ตรงนี้ด้วยก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พลังงานความรักตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวความรักของชาวธาตุดินกันดีกว่า เรื่องราวความรักของชาวธาตุดินนะคะ เรื่องราวความรักของชาวธาตุดิน เป็นยังไงบ้างนะคะ มีไพ่ของ Hermit โอ้โห ชาวธาตุดินนะคะ คุณขึ้นมาคุณเป็น Hermit เลยนะคะ คุณเป็นคนดีนะ ชาวธาตุดินนะคะ เป็นคนดีแล้วก็เหมือนกับตัวคุณเองเป็นคนที่เก่งนะคะ มีความสามารถเฉพาะทางในด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ชอบเรียนรู้ ชอบที่จะ อืม เหมือนตอนนี้นะคะ เหมือนคุณอาจจะชอบอยู่แบบสันโดษนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ช่วงนี้นะคะ ในช่วงเดือนกันยายนอาจจะชอบสันโดษหรือเก็บตัวโควิดเยอะนะ เลยชินกับการที่แบบต้องเก็บตัวต้องทำงาน work from home นะคะ ทำงานออนไลน์อยู่คนเดียวในห้องหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่านะ หรือว่าบางคนนะคะ ชาวธาตุดินนะ Hermit เป็นคนดีแล้วโสดมานานหรือเปล่า <laughs> หรือว่าจะเป็นความรักคนโสดนะ เดี๋ยวดูซิว่าจะเป็นสถานะไหนนะคะ Love Story ให้ไพ่แรนดอมขึ้นมานะคะ สุ่มเรื่องราวขึ้นมานะคะ สองดาบ คุณเป็นคนโสดที่จริงๆลังเลนะ ลังเลว่าเราจะมีความรักดีไหมนะคะ หรือไม่มีดีอยู่อย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว ก็แฮปปี้ก็มีความสุขดี ที่ใดมีรักที่นั่นก็มีทุกข์ <laughs> เพราะนั้นตรงที่เรายังไม่มีรักนะคะ เราก็เลยยังไม่มีทุกข์ อารมณ์แบบนี้หรือเปล่า <laughs> นะคะ ส่งไม้เท้านะคะ คุณกำลังคิดถึงอนาคตของตนเองนะคะ ถ้าเราอายุมากขึ้น เราจะอยู่คนเดียวดี หรือเราจะมีใครสักคนที่เข้ามาดูแลจับมือเดินไปด้วยกันนะคะ สองไม้เท้าตรงนี้ มีไพ่ของสามดาบ อืม อาจจะเป็นสาเหตุที่คุณทำให้คุณโสดนานหรือเปล่า คุณอาจจะเคยเจอกับความรักที่ ที่มันไม่ดีต่อใจนะ หรือตรงนี้นะคะ คุณอาจจะมีคนที่อยู่ในใจเป็นคนที่คุณแอบชอบแอบรักเขา แต่เขามีคู่แล้วนะคะ คุณก็เลยไม่เข้าไปยุ่งกับเขาหรือเปล่านะ มันเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอมาดูสิคะว่าไพ่จะบอกว่าอย่างไรต่อ หกถ้วยนะคะ อืม อาจจะเป็นความรักครั้งเก่าของคุณก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เอ๊ะ ไพ่มันกล้องมันไกลไปไหมคะ มันกล้องมันไกลไปนิดนึงนะคะ อ่า โอเคนะคะ หกถ้วยนะคะ อาจจะเป็นความรักครั้งเก่านะคะ หรือคนรักเก่าที่คุณยังรักเขาอยู่ แต่ตอนนี้เขาอาจจะไปมีคนอื่นแล้วนะคะ สามดาบนะ แต่เขายังอยู่ในใจคุณหรือเปล่านะ ชาวธาตุดิน สี่เหรียญใช่ <laughs> เขายังอยู่ในใจคุณจริงด้วยนะ ตัวนี้นะคะ ชาวธาตุดิน คุณมีความหลังนะคะ เป็นคนที่โสดแบบมีความหลัง Emperor นะคะ เขาอาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกล ต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ ที่เคยมีความหลังฝังใจกับคุณ ความรักครั้งเก่าตรงนี้นะคะ คุณยังลืมเขาไม่ได้นะคะ Justice นะคะ แล้วก็เก้าดาบ อืม เหมือนเขาติดอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ หรือเขาแต่งงานไปแล้ว คุณก็เลยได้แต่นึกถึงเขาก็เลยกลุ้มใจอะนะ กังวล เพราะว่ามันเหมือนกับความรักระหว่างคุณกับเขาอะ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ Magician ขอดูซิว่า Magician จะมาพร้อมกับอะไรนะคะ เด็กถือเหรียญ บางคนอาจจะเป็นความรักครั้งเก่าสมัยวัยรุ่นเลยก็ได้นะ ความรักครั้งเก่าของคุณตรงนี้ หรือว่าตัวคุณหรือตัวเขานะคะ อาจจะเดินทางไปอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่ต่างจังหวัดห่างกันออกไปไกลนะคะ Magician ตรงนี้นะคะ ไปทำหน้าที่ไปสร้างความสำเร็จนะคะ สร้างชีวิตของตนเองนะคะ ก็เลยพลัดพรากจากกันไปนะคะ Judgment เกิดขึ้นนะคะ อืม หรือว่าคุณกับเขาอะนะคะ มันมีความเป็นคู่กันอยู่นะ ตรงนี้นะคะ หรือว่าพรหมลิขิตจะทำให้คุณกับ โอ๊ย เขากลับมาหาคุณนะ ตรงนี้นะคะ อืม ชาวธาตุดินนะคะ พรหมลิขิตนะคะ กำลังเล่นตลก โชคชะตากำลังเล่นตลกกับคุณนะ Judgment ตรงนี้นะคะ ด้วยความที่เป็นคู่กันนะคะ คู่ที่เคยพลัดพรากจากกันไปไกล แต่ว่าตอนนี้เขาได้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ Chariot คนนี้นะคะ คนที่เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนที่ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค เป็นคนที่ทะเยอทะยาน แล้วก็เป็นคนที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตตัวเองประสบความสำเร็จนะ เป็นคนที่อาจจะบ้างานนะคะ เป็นคนที่มีอีโก้สูงนะตรงนี้ อืม การกลับมาของเขาตรงนี้นะคะ ห้าดาบทำให้คุณรู้สึกขัดแย้งใจคิดมากนอนไม่หลับมากๆนะคะ มีแต่เขาอยู่ในหัว อืม เหมือนเขากลับมาแล้วเขาพยายามที่จะกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์กับคุณนะ ความเป็นแปดไม้เท้าตรงนี้ อยากกลับมาผูกพัน อยากกลับมารักใคร่กลมเกลียวกันเหมือนเดิมนะคะ อืม หรือมารื้อฟื้นความทรงจำดีๆอะไรที่มีระหว่างคุณกับเขานะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูดีกว่านะคะว่าจะอย่างไร ตัวคุณกับตัวเขานะคะ คุณกับเขานะคะ แล้วก็รักสามเศร้าของเราสามคน มีไพ่ของสองเหรียญนะคะ คุณลังเลมากๆนะคะ กับการกลับมาของเขาในครั้งนี้ คุณสับสน คุณวุ่นวายใจเป็นที่สุดเลยนะคะ ชาวธาตุดิน อืม เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ ที่เชื่อนะคะ เชื่อในเขาเรียกว่าอะไรอะ หลักธรรมคำสอนของศาสนานะคะ ศรัทธาในความดีงามนะ เพราะนั้นตรงนี้คุณไม่อยากเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับความรักที่เป็นรักสามเศร้านะคะ ไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีเจ้าของแล้ว อืม แต่เหมือนกับตัวเขานะคะ ราชาดาบคนนี้นะคะ หรือชาริออตของคุณ เขาเป็นคนที่อยากได้อะไรก็ต้องได้ เขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าเขาพยายามมุ่งหน้าเข้ามาสานต่อความสัมพันธ์นะคะ มาตื้อมางอนง้อนะคะ มาขอให้คุณเนี่ยมาอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้ให้ได้นะ แต่ว่ามันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนนะคะ High Priestess ตรงนี้ อืม หรือคุณมีเซนส์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ความเป็นไพ่ของราชินีพระจันทร์เป็นคนที่มีเซนส์สูงนะ อืม คุณรู้สึกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้นะคะ ชาวธาตุดิน คุณรู้สึกว่ามันมีปัญหาอุปสรรคอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ที่มันไม่สามารถจะทำให้มันเป็นจริงได้นะ อืม แต่เหมือนกับว่าตรงนี้นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยพยายามเคลียร์นะ เคลียร์ปัญหา เคลียร์เรื่องราวอะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ สี่ไม้เท้า สามถ้วยนะคะ เขาอยากมา รียูเนียนนะคะ อยากกลับมาให้คุณกับเขาเนี่ยมารักกันเหมือนเดิมนะ สิบเหรียญ โอ้ยคราวนี้เขามาจริงนะคะ เขาอยากมั่นหมายแต่งงานกับคุณนะคะ เขาไม่ใช่แค่ให้คุณเป็น เป็นมือที่สามของเขานะ อืม แปดถ้วยนะคะ เหมือนเขากำลังพยายามนะคะ ที่จะเดินออกมาจากความรักครั้งเก่าของเขานะคะ ชาวธาตุดิน เขาพยายามมากๆ เขาพยายามกลับมาสู้เพื่อคุณนะ เหมือนเขาอาจจะรู้ว่าคุณยังโสด คุณยังรอเขาอยู่นะคะ เขาก็เลยกลับมาด้วยความหวังด้วยพลังใจที่จะกลับมาแก้ไขปัญหาทุกๆอย่างนะคะ ให้มันถูกต้องให้ความยุติธรรมกับคุณนะ อืม แล้วจะยังไงดีคะ ชาวธาตุดิน ขอดูเรื่องราวฝั่งเขาก่อนดีกว่านะคะ ขอดูเรื่องราวฝั่งของเขา ราชินีไม้เท้า แล้วก็ราชาเหรียญนะคะ อืม เหมือนตัวเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้วนะ ตรงนี้นะคะ คนรักของคุณ คนรักของคุณเป็นราชาหรือราชินีเหรียญนะคะ กับราชาหรือราชินีไม้เท้าของเขานะคะ แล้วก็อัศวินไม้เท้า แล้วก็หนึ่งไม้เท้านะคะ สองถ้วย แล้วก็ไพ่ของราชาดาบ อืม เหมือนกับ ตัวเขานะคะ กับคนรักของเขา คนรักของเขาเนี่ย อาจจะกำลังมีข้อตกลงอะไรกันบางอย่างนะคะ ที่ต่างฝ่ายอ่ะ เหมือนจะออกไปนะคะ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะ ตรงนี้นะคะ เป็นหนึ่งไม้เท้านะคะ เหมือนเขาจบกัน เขาพยายามจบกันจากกันด้วยความเข้าใจนะคะ สองถ้วยตรงนี้นะคะ อัศวินดาบ แล้วก็สี่เหรียญนะคะ อืม เหมือนกับตัวเขาเองอะนะคะ เหมือนกับขอโอกาสตรงนี้มานานแล้วนะคะ แล้วตัวเขากับคนรักของเขาเนี่ย ก็อาจจะต่างฝ่ายต่างมีใครที่อยู่ในใจหรือเจอคนใหม่ที่ดีก็ได้นะคะ เพราะว่าเหมือนต่างฝ่ายมันเป็นการเริ่มต้นใหม่นะ ตรงนี้นะคะ สองถ้วยนะคะ จบกันด้วยความเข้าใจนะ ตรงนี้นะคะ ตัวเขานะคะ ราชาดาบสี่เหรียญเขานึกถึงคุณนะคะ คน คนที่อยู่ในใจของเขาเสมอมานะคะ The World นะคะ เขาอยากมาสร้างโลกนะคะ สร้างครอบครัวกับคุณนะคะ มาเป็นโลกใบเดียวกันนะคะ โลกทั้งใบของเขานะคะ อยากให้คุณเนี่ย ได้ไปอยู่นะคะ ในที่ที่เขาได้อยู่และมีความสุขนะคะ อืม เขาได้รับโอกาสนะคะ หกเหรียญนะคะ เขาได้รับโอกาสตรงนี้นะคะ ความเป็น Emperor นะคะ เขาได้รับโอกาสนะคะ หลังจากที่ หาทางเลือกนะคะ สองดาบอยู่ภายใต้สองถ้วยนะ เพราะนั้นหาทางเลือกหาทางออกกันระหว่างคนรักของเขากับตัวเขาอะนะคะ จนในที่สุดต่างฝ่ายก็เหมือนเข้าใจกันให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ ในการไปเริ่มต้นไปมีชีวิตใหม่หนึ่งไม้เท้านะคะ อืม High Priest นะคะ เขานึกถึงคุณนะตรงนี้นะคะ คุณคือคำตอบของเขานะ คุณคือคนที่เหมือนกับเขารู้สึกว่าอยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วการเริ่มต้นใหม่ในความรักครั้งนี้อาจจะเป็นความรักครั้งสุดท้ายในชีวิตของเขาเลยก็ได้ มีไพ่ของเดทนะคะ การจบเพื่อมาเริ่มต้นใหม่นะ ตรงนี้นะคะ Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลง สิบถ้วย อืม เหมือนกับตรงนี้นะคะ เขาอาจจะได้คิดในการแก้ไขปัญหาตรงนี้มานานแล้วนะคะ ความเป็นเดทนะคะ จบนะคะ เพื่อมาเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง เขาอยากมีชีวิตใหม่ที่มีสีสันที่สดใสนะคะ ตัวคุณนะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขาเหมือนเป็นสายรุ้งที่สดใสงดงามนะคะ ที่ อยู่ระหว่างดวงอาทิตย์นะคะ ความสว่างไสว ความหวังใหม่นะคะ การที่ได้มาอยู่ด้วยกันหลังจากที่รอคอยกันมานานแสนนานก็ได้นะคะ Temperance ตัวนี้ มาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ เป็นการสร้างครอบครัวที่มีความรักความอบอุ่นนะคะ ความเป็นสิบถ้วยนะคะ อืม Judgment ที่ปรากฏขึ้นนะคะ คุณสองคนเนี่ยอาจจะเป็นคู่รักกันนะคะ ที่ต้องพลัดพรากจากกันไกล อาจจะไม่ได้สมหวังกันในช่วงแรกของที่ที่ได้เจอกันนะ แต่ตรงนี้การที่คุณสองคนได้กลับมาเนี่ยแสดงว่า เอ่อ บุญวาสนาบารมีของคุณกับเขาเนี่ยตอนนี้นะคะ จะได้ลงเอยกันแล้วนะคะ หรือต่างฝ่ายต่างหมดวิบากกรรมนะคะ กับคนรักเก่าแล้วนะคะ ก็เลยได้จบกับตรงนั้น แล้วก็จะได้มาลงเอยนะคะ มั่นหมายแต่งงานกันมาสร้างครอบครัวมาสร้างโลกใบเดียวกันที่สดใสสวยงามนะคะ ที่มันเป็นจริงได้อย่างปาฏิหาริย์จริงๆนะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ ขอดูฝั่งของคุณบ้างดีกว่านะคะ ฝั่งของคุณ เป็นไพ่ของเด็กถือถ้วยนะคะ Lovers นะคะ คุณกับเขาน่าจะแบบบางคู่นะเป็นความรักที่รอคอยกันมานานนะคะ หรือบางคู่เนี่ยรักกันมาตั้งแต่สมัยยังวัยรุ่น <laughs> ยังเด็กๆกันอยู่เลยก็ได้นะคะ โอ้โห รอคอยกันมายาวนานมากๆนะคะ Hangman นะคะ อืม คุณอาจจะเป็นคนที่รักคนยากก็ได้นะคะ ชาวธาตุดินนะเนี่ย เหมือนรักครั้งนี้มันอยู่ในใจของคุณมานานแสนนานน่ะนะคะ อืม ที่ผ่านมาเหมือนกับว่าคุณมีความคิดถึงเขานะคะ แต่ก็เศร้านะ บางทีอาจจะรู้ข่าวเขานะคะ ว่าเขามีใครแล้ว เขาแต่งงานแล้วนะคะ แบบนี้ก็ได้ สี่ดาบนะคะ การรอคอยนะ ตรงนี้นะคะ การรอคอยแล้วคุณก็เยียวยาจิตใจของตัวเองนะ ไม่อยากให้คุณคิดมาก อาจจะมุ่งไปในเรื่องของการทำงาน ไปประสบความสำเร็จในเรื่องงานเรื่องอะไร อ๋อจริงด้วยนะคะ สามเหรียญหรือบางคนสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างธุรกิจนะคะ เอาพลังงานทั้งหมดนะคะ ไปทุ่มเทให้กับเรื่องงานเรื่องการสร้างชีวิตนะคะ เพราะเรื่องความรักเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนคุณเจ็บปวดคุณเก็บอยู่ในใจ มันเป็นความรักที่ ที่มันแบบเหมือนคุณรู้สึกว่าณเวลานั้นอาจจะไม่ ไม่สามารถสมหวังได้นะคะ ราชาไม้เท้า คุณคิดถึงเขานะ ตรงนี้นะคะ คุณอาจจะเคยหวังนะว่าสักวันหนึ่งอะนะคะ เขาจะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ หกไม้เท้า สักวันหนึ่งเขาจะกลับมา สักวันหนึ่งเขาจะมายืนอยู่ตรงหน้าของคุณนะคะ กลับมาด้วยสถานะที่โสดนะ ตรงนี้นะคะ แต่เหมือนกับตัวคุณเองอะนะคะ ก็เหมือนแบบว่า ห้าดาบกับ The Moon นะ อย่าหลอกตัวเองเลย <laughs> อารมณ์แบบนี้ทะเลาะกับตัวเองนะคะ อย่าหลอกตัวเองเลย คิดเพ้อฝันอะไรไปนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยเหมือน เหมือนในหัวคุณน่ะมันสู้กันน่ะนะ คนในฝั่งหนึ่งฝั่งสีขาวบอกเออมันอาจจะเป็นไปได้สักวันหนึ่งอาจจะมีปาฏิหาริย์เขามายืนอยู่ตรงหน้าเรานะคะ เจ้าขาวคิดอย่างนี้นะคะ ส่วนเจ้าดำนะคะก็บอกว่าโอ๊ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกจะหลอกตัวเองอยู่ทำไมนะคะ เขาแต่งงานแล้วเขามีชีวิตที่ดีแล้วเขาคงไม่มาสนใจอะไรเรา เขาคงลืมเราไปแล้ว อารมณ์แบบนี้นะคะ โอ้ยนะคะ แต่เขาก็ไม่ลืมนะคะ หลังจากที่ เอ่อ มันขาด มันห่างหายจากกันไปนานนะ สี่ไม้เท้านะคะ เหมือนกับว่าเขาอะนะคะ เหมือนปาฏิหาริย์ที่เขาจะกลับมาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆนะคะ สี่ไม้เท้าตรงนี้ กลับมานะคะ เป็นความรักที่มีความเข้าอกเข้าใจกัน สวีทกัน โอ้ยตายละ โอ้ยเหม็นกลิ่นความรักนะคะตรงนี้ <laughs> สองถ้วยนะคะ สวีทกันมากมายนะ จะกลับมาอย่างนี้จริงๆนะคะ อืม แล้วเขาก็กลับมาเซอร์ไพรส์คุณจริงๆนะคะ ชาวธาตุดิน โอ้โห เซอร์ไพรส์มากเลยนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ อาจารย์ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์นะคะ ไพ่ขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปของความรักกันดีกว่านะคะ กับในไพ่ชุดหลักนะคะ ขอดูบทสรุปของความรักนะคะ โอ้โห บทสรุปของความรัก มีห้าถ้วยนะคะ มีห้าไม้เท้า มีไพ่ของเก้าเหรียญ High Priestess นะคะ แล้วก็สามเหรียญนะ เหมือนกับบทสรุปของไพ่ตรงนี้นะคะ สิ่งที่คุณเคยรู้สึกเศร้า รู้สึกขัดแย้งในใจนะคะ ห้าถ้วย ห้าไม้เท้านะคะ จนคุณต้องเป็นโสด คุณต้องสร้างชีวิตนะคะ จนมั่งคั่งร่ำรวย หรือมีฐานะที่การงานที่ดีมากๆก็ได้นะคะ แต่ลึกๆแล้วนะคะ ตัวคุณ High Priestess นะคะ เหมือนคุณมีเซนส์นะ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณกับเขาอะเป็นคู่กัน สักวันหนึ่งเขาจะต้องกลับมานะคะ สามเหรียญ นะคะ กลับมาสร้างครอบครัว กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ แล้วเขาก็กลับมาจริงๆนะคะ ความเป็น Magician ตรงนี้นะคะ เหมือนเขามาแบบปาฏิหาริย์นะ มาแบบไม่คาดฝันอยู่ดีๆก็เข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง ตัวคุณนะ ตรงนี้นะคะ Hermit <laughs> นะคะ Hermit ไหนดูซิ Hermit จะบอกว่าอะไร โอ้ย Hermit คนที่รอเขานะคะ อย่างเศร้าสร้อยนะคะ คนที่ปิดประตูลงกลอนหัวใจไม่อยากรักใครอีกอยู่เป็นโสดนะคะ ภายนอกโสดสายสตรองมากๆนะคะ ทั้งสวยทั้งหล่อสายสตรองนะคะ แต่ว่าภายในแอบเศร้าแอบคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ โอ้โห สิบเหรียญนะคะ เหมือนเขามาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ มาตามเซนส์ของคุณเลยนะคะ สิบเหรียญตรงนี้กับ เอ่อ ไพ่ของ High Priestess นะคะ มันเป็นอะไรที่ เอ่อ มันมา <coughs> มันมาตามเซนส์นะคะ มันมาตามเซนส์ของคุณกับเขาเลยนะคะ ในการที่ได้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันน่ะนะคะ มาเป็นคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะ ตรงนี้นะคะ ได้มาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ หนึ่งดาบ อืม เหมือนในที่สุดอะนะคะ มันก็เป็นการตัดสินใจนะ เป็น เป็นครั้งสุดท้ายเลยก็ได้นะคะ Final Destination นะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ในการที่จะกลับมาเป็นความรักครั้งสุดท้ายของกันและกัน กลับมาอยู่นะคะ คอยดูแล คอย เอ่อ เขาเรียกว่า คอยสร้างความสุข คอยสร้างรอยยิ้มนะคะ อยู่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นน่ารักนะคะ มีน้องหมาน้องแมวนะคะ มีลูกมีหลาน <laughs> นะคะ ตรงนี้นะคะ ตัดสินใจกลับมาอยู่ร่วมกันนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณน่ะก็เป็นคนที่มีความเป็นรักเดียวใจเดียวนะคะ ชาวธาตุดินนะ คุณอาจจะ เคยบางคู่นะคะ อาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ ตัวคุณก็อาจจะเคยผ่านการผ่านการแต่งงานมาแล้ว แต่ว่าเหมือนคุณรู้สึกว่าการอยู่เป็นโสดอะดีกว่านะคะ เพราะลึกๆเหมือนกับคุณรู้สึกว่าคุณยังมีอีกคนนึงที่อยู่ในหัวใจนะคะ คือเขาคนนี้นั่นเองนะคะ ที่ทำให้คุณไม่สามารถที่จะไปเปิดหัวใจรักใครได้ ไปหลอกใครได้นะคะ ไปอยู่กับคนอื่นได้ เพราะว่าในใจของคุณเนี่ยมันมีเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ สุดท้ายนะคะ สิ่งที่คุณเชื่อมั่นมาตลอดนะ High Priestess ตรงนี้นะคะว่าเขาจะกลับมานะ เหมือนกับปาฏิหาริย์เขาก็กลับมาเหมือนกับปาฏิหาริย์จริงๆนะคะ แล้วกลับมาครั้งนี้เป็นการกลับมาที่ ที่เป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวนะ ที่จะอยู่ร่วมกันนะคะ ในช่วง ช่วงเวลาที่สำคัญนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ ตั้งแต่จากนี้นะคะ ไปจนตลอดชีวิตของคุณนะ จะไม่พลัดพรากไปไหน จะไม่ ไม่จากกันแล้วนะคะ จะอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันนะ เพราะการรอคอยที่ผ่านมาเนี่ย มันแสนยาวนานเหลือเกินนะคะ ชาวธาตุดินนะ มันกำลังจะจบลงนะคะ ด้วยความสุขความสมหวังสักทีหนึ่ง <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นไพ่ Oracle กันดีกว่านะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานความรักระหว่างตัวคุณนะคะ เฟลลี่ไปเอา <laughs> หยักใยที่ไหนมา มาดูพลังงานความรักนะคะ Family and Tribe นะคะ ในที่สุดนะคะ คุณจะได้กลับมาสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ Tribe ตัวนี้นะคะ หลังจากที่ปล่อยให้ตัวคุณนะคะ ต้องรักตัวเองมานานแล้วนะคะ ก็จะได้มาอยู่มาดูแลกันน่ะนะคะ อย่างที่คุณศรัทธาคุณเชื่อมั่นนะคะ หรือคุณมีเซนส์นะคะ ว่าตรงนี้สักวันหนึ่งคุณกับเขาจะได้กลับมาคู่กันนะคะ คุณเชื่อมั่นคุณศรัทธาในความรักนะคะ โดยเฉพาะรักแท้นะคะ อืม เหมือนชาวธาตุดินเองนะคะ บางคนน่ะอาจจะไม่กล้าบอกใครนะว่าคุณน่ะเชื่อมั่นมาตลอดนะคะ ว่าสักวันคุณกับคนรักเก่าจะได้กลับมานะคะ มาอยู่เป็นคู่กันน่ะนะ ตรงนี้แต่ว่าสุดท้ายนะคะ เซนส์ของคุณมันก็เหมือนกับมันเป็นจริงนะ ในการที่เขาได้กลับมาหาคุณจริงๆนะคะ กลับมาเป็นคู่กัน คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ ต่อให้พลัดพรากจากกันไปนานแสนนานขนาดไหนนะ Observer นะคะ ที่ผ่านมาเหมือนตัวคุณก็ได้แต่คอยส่องคอยดูว่าเขาเป็นยังไง อยู่ตรงนั้นมีความสุขไหมนะคะ Between the world นะคะ เหมือนกับตัวคุณน่ะนะคะ เป็นอะไรที่แบบสองจิตสองใจมากๆนะคะ ในเวลาที่เขากลับมานะ ว่าตรงเนี้ยคุณจะก้าวออกมาจากโลกใบเดิมของคุณ ความเป็นฤาษีนะคะ อยู่ในโลกใบเดิมที่มันดูมีความมั่นคง แต่อาจจะไม่มีสีสันอะไรเลยนะคะ แต่ออกมาแล้วเป็นโลกใบใหม่ของคุณกับเขานะคะ มันเต็มไปด้วยความสุข มันเต็มไปด้วยสีสันนะคะ ความรักนะคะ ทำให้โลกของคุณเนี่ยเป็นสีสันที่สดสวยมากๆนะคะ เป็นอะไรที่เหมือนกับพร้อมที่จะก้าวต่อไปนะคะ ความสดชื่น ความแจ่มใสในใจของคุณได้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความมีชีวิตชีวานะคะ พลังชีวิตของคุณนะ หลังจากได้เติมเต็มความรักตรงนี้นะคะ คุณสองคนก็ได้ก้าวมาสู่โลกใบใหม่นะคะ โลกที่เต็มไปด้วยสีสันสดใสสวยงามนะคะ ด้วยความรักของคุณทั้งสองคนนั่นเอง อืม โรแมนติกจังเลยนะคะ ขอดูต่ออีกนิดนึง The Face นะคะ ไม่ทำไมได้เหมือนกันเลยอะนะคะ เป็นโชคชะตาของคุณนะคะ ในการที่ได้กลับมาพบกันมารักกันใหม่ในรักครั้งนี้นะคะ ขอดูสัก อ่า ขอดูชุดนี้ดีกว่า ไพ่อยู่ไกลมากนะคะ อ่ามาแล้ว ขอดูอีกหนึ่งชุดนะคะ We will be together again นะคะ นี่คือบทสรุปนะคะ ของตัวคุณนะ ในสุดได้กลับมาอยู่เป็นคู่กันอีกครั้งหนึ่งจริงๆนะคะ ทำไมไพ่ขึ้นมาแบบ มหัศจรรย์อะไรขนาดนี้นะคะ We are soulmate นะคะ โอ้โห คุณสองคนเป็นคู่กันจริงๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะนั้นมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า เป็นมหัศจรรย์แห่งความรักมากๆนะคะ ที่ได้กลับมาดูแลกัน กลับมาอยู่ด้วยกันนะ หลังจากที่ผ่านวิบากกรรมทางความรักไปแล้วนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ มีความสุขกับความรักนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ